ทั้งอดีต อนาคต และปัจจุบัน ล้วนแต่มีการรู้อริยสัจ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลทั้งหลายเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตาม ในกาลยืดยาวฝ่ายอดีตได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วตามความเป็นจริง บุคคลเหล่านั้นทั้งหมดก็ได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วตามความเป็นจริง ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกขุทั้งหลาย บุคคลทั้งหลายเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตาม ในกาลยืดยาวฝ่ายอนาคต จักรู้พร้อมเฉพาะตามความเป็นจริง บุคคลเหล่านั้นทั้งหมดก็จักรู้พร้อมเฉพาะตามความเป็นจริง ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกขุทั้งหลาย บุคคลทั้งหลายเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามในกาลนี้ รู้พร้อมเฉพาะตามความเป็นจริงอยู่ บุคคลเหล่านั้นทั้งหมดก็รู้พร้อมเฉพาะตามความเป็นจริงอยู่ ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกขุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ ความจริงอันประเสริฐเรื่องทุกข์ ความจริงอันประเสริฐเรื่องเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ ความจริงอันประเสริฐเรื่องความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และความจริงอันประเสริฐเรื่องทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงประกอบโยคกรรม อันเป็นเครื่องทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ดังนี้